สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะวันนี้รายการของเรานะคะพาคุณผู้ชมออกนอกสถานที่เรามาสัญจรกันอยู่ที่เขื่อนขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญกับคนไทยทั้งประเทศเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากกับช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่จะเกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้กับงานครบรอบ หกสิบ ปี หก ทศวรรษเขื่อนภูมิพลค่ะ หากเราย้อนกลับไปนะคะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ณ สถานที่แห่งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จมาณสถานที่แห่งนี้เพื่อเปิดเขื่อนภูมิพลและกดปุ่มคู่ขนานกับการที่จะเดินเครื่องในเรื่องของระบบไฟฟ้าเขื่อนภูมิพลครั้งแรกที่นี่ค่ะตั้งแต่บัดนั้นมานะคะได้มีการสร้างและผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทยทั้งประเทศตั้งแต่บัดนั้นจวบจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขื่อนภูมิพลแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเขื่อนที่กักเก็บน้ำเท่านั้นแต่ยังกักเก็บความสุขของคนในพื้นที่เขื่อนภูมิพลแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเขื่อนที่สร้างและผลิตกระแสไฟฟ้าเท่านั้นแต่ยังเป็นเขื่อนที่สร้างความสุขรวมไปถึงความอุดมสมบูรณ์ให้กับคนไทยทั้งประเทศอีกด้วยตลอดระยะเวลา หก ทศวรรษที่ผ่านมาเขื่อนภูมิพลได้สร้างความสุขอะไรให้กับคนไทยบ้างนั้นวันนี้พี่แต๋วจะเป็นคนมาพูดถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องบีม
ก่อนอื่นขออนุญาตถามไปถึงจุดเริ่มต้นของการเกิดเป็นเขื่อนภูมิพลที่เราเรียกกันว่าเขื่อนของพ่อขึ้นมา
ค่ะ
จุดเริ่มต้นวัตถุประสงค์หลักของเขื่อนของพ่อแห่งนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ เอ่อ เดิมทีที่จะก่อสร้างเขื่อนขึ้นมานะคะ ก็ในสมัยนั้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้านะคะ ที่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ
ค่ะ
พอหลังจากนั้นในเรื่องของการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้าก็จะมีในเรื่องของ เอ่อ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านก็เล็งในเรื่องของ เอ่อ การบริหารจัดการน้ำด้วยเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ ท่านได้เคยให้พระราชดำรัสตอนที่เปิดเสด็จเปิดเขื่อนภูมิพลเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ไว้ว่านะคะ
ค่ะ
โครงการอเนกประสงค์โครงการแรกของประเทศไทยนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาเศรษฐกิจก้าวใหม่ให้ไพศาลออกไป ปัจจุบันน้ำเป็นปัจจัยหล่อเลี้ยงชีวิต และน้ำกับไฟฟ้าส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าของชีวิต เมื่อพลเมืองเพิ่มมากขึ้นและเร็วขึ้น ก็ต้องเพิ่มน้ำและไฟฟ้าให้ทันกับความต้องการของพลเมืองนะคะ
ค่ะ
นับจากวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเขื่อนภูมิพล เอ่อ มา มาจนถึงปัจจุบันนี้พรุ่งนี้นะคะเป็นวันครบรอบรัฐพิธีเปิดเขื่อนภูมิพลครบ หกสิบ ปี ก็คือ หก ทศวรรษนะคะ ก็ตัวเขื่อนเองเนี่ยได้พิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับประชาชนและประเทศชาติเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลที่พระองค์ทรงมองการไกลนะคะว่าจะต้องสร้างเขื่อนภูมิพลขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะก็คือเหมือนยิงปืนนัดเดียว
ค่ะ
ได้นกสองตัวกับการเป็นทั้งเขื่อนที่กักเก็บน้ำแล้วก็รวมไปถึงเป็นสถานที่ที่ผลิตกระแสไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้กับคนไทยทั้งประเทศได้ใช้ประโยชน์จากจุดนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เองสถานที่ตรงนี้เขามีชื่อว่าอะไรคะ
เอ่อ ตอนที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ก่อสร้างเขื่อนมันก็จะเป็นพื้นที่สมัยก่อนพวกเราได้เคยได้ยินว่าเขื่อนยันฮี
เขื่อนยันฮีค่ะ
ค่ะค่ะ เอ่อ ตรงนี้เป็นตำบลย่านรีก็เขาก็คิดว่าเสียงเพี้ยนมาจากคำว่าย่านรี
อืม จากย่านรีเป็นเขื่อนยันฮี
ค่ะ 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 แล้วจากเขื่อน
เพี้ยนกันมา
ค่ะ จากเขื่อนยันฮีก็ได้รับพระราชทานพระนามทาง เอ่อ การไฟฟ้าก็น้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ ที่พระกรุณาโปรด เอ่อ มีความเมตตาให้กับชาวกฟผ.
ค่ะ
ค่ะ ก็พระราชทานพระนามของพระองค์ท่านว่าเขื่อนภูมิพลค่ะ
และก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของเขื่อนภูมิพลแห่งนี้
ค่ะ
ซึ่งเป็นระยะเวลา หก ทศวรรษ หกสิบ ปีนะคะคุณผู้ชม ที่เขื่อนเหล่านี้นะคะได้สร้างความสุขรวมไปถึงมอบความอุดมสมบูรณ์ สร้างชีวิตชีวาให้กับทั้งคนในพื้นที่แล้วก็คนในประเทศของเราด้วยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ค่ะ
หกสิบ ปี เขื่อนภูมิพลเราได้มีภารกิจและมอบความสุขอะไรยังไงให้กับคนในพื้นที่และคนในประเทศบ้างคะ
เขื่อนภูมิพลเนี่ยก่อสร้างขึ้นมาก็เป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกของประเทศไทยนะคะคำว่าอเนกประสงค์เนี่ยมันก็ต้องสารพัดประโยชน์นะคะ
ค่ะ อืม
ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับประชาชนและประเทศชาติเลย ประการแรกเลยก็คือว่าในเรื่องของการรักษาระบบนิเวศนะคะเรากักเก็บ
ค่ะ
กักเก็บน้ำเนี่ยนะคะ เขื่อนภูมิพลจะกักกักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝนนะคะ ซึ่งเป็นการบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาด้วยนะคะ
ค่ะ
และช่วงแล้งเนี่ยก็สามารถบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่ท้ายน้ำนะคะ ประการสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการรักษาระบบนิเวศนะคะแล้วก็การนำน้ำไปอุปโภคบริโภคของพวกเราเองนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็พื้นที่การเกษตรของพี่น้องพื้นที่ในลุ่มเจ้าพระยานะคะ ในเรื่องในเรื่องของการเกษตร แล้วก็ยังเรื่องของเส้นทางคมนาคมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดตากนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ และสุดท้ายก็คือน้ำที่เราระบายไปในพื้นที่ท้ายน้ำนะคะ เพื่อกิจการอื่นๆก็ตามก็จะได้พลังงานไฟฟ้าขึ้นมาด้วย เพราะว่าระวังเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขวางทางเดินน้ำไว้นะคะพอน้ำผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็จะได้กระแสไฟฟ้าขึ้นมาด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือใช้ประโยชน์ตั้งแต่ต้นทางในเรื่องของการรักษาระบบนิเวศด้วยทรัพยากรน้ำที่ถือว่าเป็นทรัพยากรที่จำเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้
ค่ะ
นะคะ รวมไปถึงการที่ก่อให้เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้าขึ้นมา ยังประโยชน์แก่คนไทยทั้งประเทศอีกด้วย ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติต่างๆที่เขื่อนของเราเนี่ยสร้างประโยชน์แล้ว ในเรื่องของการท่องเที่ยวเอง
ค่ะ
ที่นี่เองนะคะก็เป็นจุดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ แล้วก็รองรับสำหรับคนที่อยากจะมาพักด้วย แต่ทีนี้คนที่เป็นกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุหรือว่ากลุ่มคนต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เอง เขื่อนภูมิพลเราก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมด้วยยังไงบ้างคะ
เอ่อเป็นการอยู่ร่วมกันระหว่างเขื่อนภูมิพลนะคะ ไม่ว่าคือเขื่อนภูมิพลเนี่ยเป็นหน่วยงานที่สังกัดกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้ก็คือว่าเป็นเอ่อเขื่อนภูมิพลที่ตั้งอยู่ในบริเวณอำเภอสามเงาจังหวัดตาก การที่เอ่อมีเขื่อนหรือว่ามีโรงไฟฟ้าอยู่กระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ เราต้องอยู่ร่วมกันกับชุมชนอย่างมีความสุขนะคะ อยู่ด้วยกันที่จะหนุนเสริมกันนะคะ
อืม
เราเรา เราพึ่งพาชุมชนด้วย ชุมชนก็พึ่งพาเราด้วยเราก็แลกเปลี่ยนภูมิปัญญาอะไรกันนะคะ
ค่ะ อืม
เรามีความรู้อะไร ชุมชนมีความรู้อะไร เราก็พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะคะ ในเรื่องของการที่ เอ่อ เข้าไปในพื้นที่แต่ละพื้นที่ เรายึดหลักในเรื่องของบ้านวัดโรงเรียนนะคะและในส่วนของกลุ่มที่เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในของชุมชนเองนะคะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมี
ค่ะ อืม
เอ่อ ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ มีรายได้เสริมที่มีความมั่นคงและยั่งยืนในกลุ่มของเขาเองนะคะและนอกจากนี้นะคะ
ค่ะ
เขื่อนภูมิพลน่ะ เอ่อ ยังมีโครงการที่ร่วมกับกลุ่มผู้สูงอายุในชุมชนด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นที่ เอ่อ เร็วๆนี้ที่เราได้มีการทำกิจกรรมร่วมกันก็คือว่าทางชุมชนเขามี เอ่อ กลุ่มกลองยาวนะคะ เขาก็ขอสนับสนุนกับทางเขื่อนภูมิพล
ค่ะ
พอทางเขื่อนภูมิพลสนับสนุนไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาทำและนำไปต่อยอดเขาก็จะมีการฝึก เอ่อ การ เอ่อ รวมกลุ่มของผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ
แล้วเวลาเขื่อนมีงานอะไร ทางเขื่อนก็จะเชิญกลุ่มผู้สูงอายุเพื่อที่จะไปแสดงณกิจกรรมนั้นๆ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขาก็มีความสนุกแล้วก็มีความสุขนะคะ
อืม
คนสูงอายุเนี่ยถ้าเกิดว่าได้มีการออกสังคม การเข้าสังคม แล้วก็มีเวทีให้เขาเนี่ย เขาจะมีความสุขมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีที่จะเปิดโอกาสให้กลุ่มผู้สูงอายุเองที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
ค่ะ
ได้มีเวทีในการที่จะออกมา
ค่ะ
เขาเรียกว่า เอ่อ มอบความสุขทั้งให้กับตัวเองแล้วก็มอบความสุขให้กับลูกหลานด้วยในพื้นที่ด้วยทีนี้โอกาสดีกับช่วงเวลาประวัติศาสตร์ครบรอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หกสิบ ปี หก ทศวรรษของเขื่อนภูมิพลแห่งนี้ เรามีกิจกรรมอะไรพิเศษที่จะจัดขึ้นบ้างคะ
เอ่อกิจกรรมเราจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม มี สาม วันนะคะ สิบเจ็ด
ค่ะ
ถึง สิบเก้า พฤษภาคม วันแรกก็คือพรุ่งนี้เนี่ยเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะเราก็จะจัดของเราทุกปีนะคะ
อืม
ก็คือการทำบุญใส่บาตรนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการทอดผ้าป่ามหากุศล เพื่อนำเงินรายได้ไปมอบให้กับมูลที่เขื่อนยันฮี ซึ่ง
ค่ะ
เอ่อมูลที่เขื่อนยันฮีก็จะนำเงินที่ได้รับการบริจาคเนี่ยไปให้กับน้องๆที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการศึกษาเล่าเรียนนะคะ
อืม ค่ะ
โดยน้องๆที่เรามอบให้เนี่ยก็จะมีในพื้นที่ต่างๆรอบพื้นที่ปฏิบัติการของโรงไฟฟ้าและเขื่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เอ่อวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ตอนช่วงเช้ามีทำบุญใส่บาตร มีพิธีทอดผ้าป่า แล้วระหว่างวันนะคะ ก็จะมีในเรื่องของสินค้าชุมชน แล้วก็อยากให้แต่ทุกท่านนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของชุมชนด้วยนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นของในจังหวัดตาก
ค่ะ
แล้วก็ในอำเภอสามเงา มีถึง หกสิบ ร้านนะคะค่ะ
อืม
ก็ลองมาจับจ่ายใช้สอยกันดูนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ จากที่เอ่อร้านค้าชุมชนแล้ว จากบริเวณงานเนี่ยเดินไปเรื่อยๆนะคะก็จะเจออาคารเรือนไทยนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีกิจกรรมพิเศษให้กับทุกท่านนะคะเช่นในเรื่องของการทำสบู่นะคะแล้วก็เรื่องของการนวด
ค่ะ อืม
นวดหน้านวดเท้านะคะลองไปเยี่ยมชมกันที่บูธนั้นนะคะแล้วในภาคเย็นนะคะภาคเย็นก็จะมี
ค่ะ
มหรสพมีศิลปินนะคะซึ่งวันพรุ่งนี้จะมีคุณต่ายอรไทยนะคะก็
อืม อืม
แล้วก็จะมีวงดุริยางค์ของทหารเรือที่สำคัญที่สุดเลยเลยนะคะที่เป็นไฮไลท์ก็คือม่านน้ำนะคะ
ค่ะ ที่จะเกิดขึ้นด้านหลังของเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะตรงนี้นี่ก็จะเป็น
ค่ะ
วิดีวิดีทัศน์เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
อืม
พวกเรามาชื่นชมกันนะคะเพราะว่า ตรงนี้บริเวณนี้เวลา จัดงานจัดกิจกรรมอะไรเนี่ยคือในพื้นที่เขื่อนภูมิพลน่ะเป็นชื่อของพระองค์เป็นพระนามของพระองค์นะคะ
ค่ะ
เวลาใครเข้ามาเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าบางครั้งก็จะได้รำลึกถึงพระองค์ท่านนะคะเดี๋ยวบรรยากาศคืนพรุ่งนี้ก็ลองดูกันนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนวันที่สิบแปดเนี่ยสิ่งที่จะแตกต่างจากวันที่เจ็ดก็คือว่าวันที่สิบเจ็ดก็คือเราไม่มีทำบุญแล้วนะคะวันที่สิบแปดก็จะเป็นกิจกรรม
ค่ะ
ตอนเช้านี้ก็จะมีเรื่องของการวิ่ง
อืม
ค่ะวิ่งนี่ก็เหมือนกันค่ะรายได้สมทบทุนมูลนิธิเขื่อนยันฮีเอาไปเป็นทุนการศึกษานะคะเส้นทางวิ่งก็คือมีสามระยะนะคะสิบสองกิโลขึ้นสันเขื่อนค่ะห้ากิโลก็จะเป็นรอบเขื่อนภูมิพลนะคะและสำหรับ
ค่ะ
วี ไอ พี ก็ สองจุดห้า กิโลนะคะค่ะพรุ่งนี้ปล่อยตัวหกโมงเช้าใครสนใจก็ยังรับสมัครอยู่นะคะเออไม่ใช่พรุ่งนี้วันที่สิบแปดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนการรับสมัครพรุ่งนี้ก็ยังเปิดหน้างานอยู่ถึง เที่ยงวันนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นก็จะมีศิลปินคุณกุ้งสุธิราชนะคะค่ะแล้วก็ส่วนกิจกรรมก็จะคล้ายๆวันที่สิบเจ็ดนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนวันที่สิบเก้าเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆวันที่สิบแปดก็จะ มีแต่ไม่มีศิลปินมาแต่จะเป็นวงที่มาแสดงสร้างความสุขและสร้างความสนุกสนานให้พี่น้องประชาชนที่มาดูค่ะ
อืม ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้น สาม วันกับการเฉลิมฉลองนะคะ
ค่ะ
ครบรอบ หก ทศวรรษของเขื่อนภูมิพลแห่งนี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต่อจากนี้ไปนะคะ ถ้าเกิดว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่เกิดขึ้นหลายๆคนบอกว่ามาเที่ยวเขื่อนภูมิพลแล้วเราต้องมาดูอะไรบ้าง มารู้อะไรบ้าง เราต้องมาเจอกับพี่แต้วแน่นอน ถ้าเกิดมาที่นี่
ได้ค่ะมาเจอแน่นอนเลยค่ะค่ะยินดีนำ
พี่แต้วอยู่ส่วนไหนคะ
ยินดีนำชมนะคะเออพี่จริงๆแล้วจะทำงานที่จะดูแลแผนกประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ดูแลบ้านพักและร้านอาหารนะคะซึ่งในเขื่อนเนี่ยถ้ามาเนี่ยนะคะก็เป็นเบ็ดเสร็จเลยนะคะรวมถึงในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะนอกจากจะทิวทัศน์บรรยากาศสวยงามแล้วบ้านพักเราก็มีบ้านพักรับรองนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร้านอาหารเราก็มีนะคะแล้วก็จุดเช็คอินต่างๆที่จะให้นักท่องเที่ยวเยี่ยมชมความรู้ศูนย์เรียนรู้ต่างๆที่อยู่ในนี้มีครบครันค่ะ
มีครบทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าใครนะคะ
ใช่ค่ะ
อยากจะมาเรียนรู้หรือว่าอยากจะมาสัมผัสเขื่อนภูมิพลเขื่อนของพ่อแห่งนี้
ค่ะ
ติดต่อเข้ามาได้เขาจะมีรูทเส้นทางเลย
ใช่ค่ะ
คุณจะได้เรียนรู้ครบจบในหนึ่งวันหลังจากนี้ค่ะ
ค่ะ
ภารกิจของเราการก้าวเข้าสู่ปีที่ หกสิบเอ็ด ของเขื่อนภูมิพล กับการที่ยังคงไว้ซึ่งจะมอบความสุข แล้วก็สร้างความอบอุ่นความอุดมสมบูรณ์ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นอย่างไรต่อไปบ้างคะ
เอ่อ เขื่อนภูมิพลนี่ก็ยังมีอายุอีกนานเท่านานนะคะ เพราะว่าเขาก็จะต้องทำหน้าที่ในตัวของเขาเองเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะคะ เอ่อ สิ่งที่พี่น้องประชาชนได้รับมาตั้งตลอดระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง หกสิบ ปี แล้วก็จาก หกสิบ ปีเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการดูแล เอ่อ การบริหารจัดการน้ำ แล้วก็เรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้าในภารกิจหลักนะคะ ให้ทุกอย่างตรงนี้มีความมั่นคงนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ด้วยความสุขนะคะ เพราะว่าทุกคนทุกวันนี้น้ำกับไฟฟ้านี่ขาดไม่ได้นะคะ
อืม
ค่ะ ก็มีความต้องการในเรื่องของ เอ่อ จะต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ การที่จะอยู่ร่วมกันระหว่างเขื่อนกับพี่น้องประชาชนนะคะ ก็ยังอยู่ด้วยกันอย่างกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ กฟผ.ก็ยังคงผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทยอยู่ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่อยู่ร่วมกันกับปัจจัยที่ขาดไม่ได้อย่างแน่นอนกับทรัพยากรน้ำรวมไปถึงไฟฟ้า เขื่อนภูมิพลยังคงทำหน้าที่ต่อตราบนานเท่านาน วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะ การอยู่ร่วมกันนะคะของเขื่อนภูมิพลกับคนในพื้นที่ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเรามีการเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันรวมไปถึงการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันด้วย โดยเฉพาะกลุ่มของผู้สูงอายุจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามกันค่ะ คุณผู้ชมคะ เขื่อนภูมิพลแห่งนี้นอกเหนือจากจะเป็นเขื่อนที่กักเก็บความสุข เป็นเขื่อนที่สร้างชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ให้กับคนในพื้นที่แล้ว ยังให้ความสำคัญในเรื่องของการส่งเสริมและสนับสนุนของการอยู่ร่วมกันของคนในชุมชนด้วย เขื่อนภูมิพลแห่งนี้มีการส่งเสริมสนับสนุนบุคคลที่อยู่ในพื้นที่อย่างไรบ้าง คุณย่าขาวจะเป็นผู้เล่าให้เราฟังค่ะ สวัสดีค่ะ
อาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
คุณย่าขาวคะก่อนอื่นขออนุญาตให้แนะนำกลุ่มผู้สูงอายุของเราก่อน ชื่ออะไร ก่อตั้งมานานขนาดไหน มีสมาชิกมากน้อยขนาดไหนคะ
อา พอดี อ่า ผู้สูงอายุที่ก่อตั้งมาตั้งแต่แรกเริ่มเลย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อะค่ะหนู
ค่ะ
แล้วก็มีสมาชิกก็ประมาณ อ่า ร้อย ร้อยกว่าคนน่ะค่ะ
โอ้ เยอะมากค่ะ
ร้อยกว่าคน แต่ แต่ตอนนี้ก็ได้ ได้ ได้ ได้เสียชีวิตไปบ้างอะไร ๆ บ้างอะนะคะ
อืม ค่ะ
อ่า แล้วก็ที่ทำมานี่ก็เมื่อก่อนนี้ใช้ ใช้เยี่ยมดูผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ
เยี่ยมผู้สูงอายุนี่เดือนละครั้ง
อืม
อ่าทั้งหมดบ้านยายมี บ้านย่าขาวมี สาม ชุมชน
ค่ะ
ชุมชนบ้านเหนือพัฒนา ชุมชนบ้านใต้ร่วมใจพัฒนา และรุ ชุมชนสันปาค่ะ
ค่ะ สามชุมชนรวมกันเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ
และ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มี
อืม
มีที่ว่าสนับสนุน ยายจะเอ่ยได้เลยที่หนึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนภูมิพลเราค่ะ
กฟผ.เขื่อนภูมิพล
กอภูมิพลนะคะแล้วก็รุ่นนายนายนี่ตั้งแต่รุ่นนายบุญอินมารุ่นสู่รุ่นมาจนถึง
ค่ะ
วาระสุดท้ายนี่นายวรพจน์วรพงศ์ค่ะ
อืม
สนับสนุนให้เช่นอะไรบ้างเช่นข้าวสารเป็นร้อยโลเป็นน้ำมันเป็นน้ำปลาเป็นนมเป็นไข่เป็นเหมือนถุงยังชีพเลยค่ะพอให้ผู้สูงอายุยายไปแล้วยายก็ไปจัดส่วนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มีอสมด้วย
อืม
ไปเยี่ยมนะคะแล้วมีพระด้วย
ค่ะ อันนี้คือข้าวของเครื่องใช้ที่ทางเขื่อนสนับสนุนมา แล้วกลุ่มของเราเอาไปเยี่ยมกับผู้สูงอายุในชุมชนอืม
ใช่ค่ะ ผู้สูงอายุในชุมชนค่ะในชุมชนก็ไปเยี่ยมก็วันหนึ่งไปบ้านเหนือพัฒนาก็ไปสิบครอบครัวเลย
ค่ะ ค่ะ
สิบครอบครัวก็ให้ถุงยังชีพไปเลยโดยที่ว่าผู้สูงอายุไม่ต้องไม่ต้องจ่ายอะไรให้ฟรีๆเลยค่ะ
ใน ในพื้นที่เรามีผู้สูงอายุแต่ละบ้านเยอะไหมคะคุณยายขาว
เยอะค่ะเยอะค่ะติดเตียงติดบ้านเลยค่ะแล้วเหมือนเหมือน
อ๋อ ค่ะ
จะว่าทอดทิ้งไหมทอดทิ้งเพราะลูกไปทำงานอ่าที่กรุงเทพ
อืม ค่ะ
บางทีก็ไปไร่ไปสวนกลับมาเนี่ยผู้สูงอายุอยู่คนเดียวนะหนู
อืม
บางทีเห็นพระนี่ท่านร้องไห้เลย
ค่ะ
ร้องไห้จนว่างพระก็จะไปเทศให้เทศสอนเทศอะไรเพราะว่าไปวัดไม่ได้
ค่ะ
พอหลังจากที่ยายเยี่ยมมาก็ได้เขื่อนภูมิพลเนี่ยสนับสนุนทั้งปัจจัยทั้งเงินทั้งของของถุงยังชีพนะคะ
ค่ะ
ทั้งผ้าห่มทั้งปฏิทิน แล้วก็ทั้งกองยาวทั้งเสื้อผ้าเหมือนไม่รู้จะบรรยายยังไงว่าการไฟฟ้าให้ทุกอย่างเลย
ค่ะ อืมให้ทุกอย่าง
วันนี้ก็ให้ทุกอย่างเลยค่ะให้ที่ให้ผู้สูงอายุมาได้ขายออกร้านบูธเนี่ยค่ะ
คือนอกเหนือจากการที่มอบปัจจัยต่างๆ ให้เราได้มีปัจจัยในการที่จะไปเยี่ยมคนในกลุ่มของเรา ที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุแล้ว การที่เรารวมกลุ่มกันขึ้นมา แล้วสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.เขื่อนภูมิพลก็มีบทบาทด้วย กลุ่มของเราผลิตอะไรออกมาบ้างคะหลังจากนั้น
เออพอหลังจากที่เยี่ยมผู้สูงอายุแล้ว ติดโควิดนะคะ
ค่ะ
มาพอติดโควิดก็มาคิดเปลี่ยนใหม่ว่าเอ๊ะจะทำอะไรก็เลยมาคิดที่จักสานทำเนี่ยค่ะ
อืม นี่ที่โชว์อยู่ตอนนี้เลยค่ะ
อ่าจักสานอ่าใช่ใช่พอทำแล้วผู้สูงอายุ
อืม
ทำว่าทำดีไหม แต่บางคนทำฝีมือไม่เหมือนกันนะหนูนะบางคนก็ดึงเชือกแน่น
ค่ะ
บางคนก็เชือกไม่แน่นก็ได้น้องสองคนที่ว่าที่ว่า
เออใครเป็นคนสอนเรา
อ่า
คุณย่าขาว
นี่ไงน้องๆนี่นี่นี่มาเนี่ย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 คุณทัศนีกับคุณ
ซึ่งเป็นคนจากกฟผ.ด้วยไหมคะ
อันนี้อันนี้อันนี้คนในกลุ่มของผู้สูงอายุยาย
อ๋อเป็นคนกลุ่มผู้สูงอายุที่มีความรู้อยู่แล้วอืม
แต่การไฟฟ้านี่สนับสนุนอ่าใช่แล้วก็ดูยูทูบค่ะ
ค่ะ
ยูทูบเอ๊
เรียนศึกษาเอง
ศึกษาเองแล้วก็ดู
ค่ะ
ยูทูบ เพราะว่าพอทำเสร็จแล้วปุ๊บ เอ๊ะแม่ทำไงดีมันติดโควิดก็มาคิดจักสานแต่สมุนไพรนี่มีตั้งแต่ปีห้าศูนย์แล้วหนู
อืม มีสมุนไพรด้วย
สมุนไพรเดี๋ยวจะพาไปร้านโน่นค่ะ
จุดเริ่มต้นของเราเริ่มมาจากการที่มีผลิตภัณฑ์สมุนไพร
อ่า ใช
แล้วพอมาช่วงโควิดเราต่อยอดมาเป็นเครื่องจักสาน
่ เครื่องจักสานใช่
อืม
ใช
แล้วพอเราสานแล้วเราออกแบบไอเดียหรือว่าดีไซน์ให้มันออกมาเป็นรูปลักษณ์สวยๆแบบนี้ใครเป็นคนมาให้คำแนะนำเราคะ
่ นี่ไงนี่หนูน้องน้องนู่นนั่นเลยนะ
สองคนนั้นเหมือนกัน
สองคนน้องนี่เหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วเด็กเดี๋ยวนี้เขาเรียนมารู้ใช่ไหม
อืม
รุ่นยายนี่มันไม่ไปแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม มันจะเป็นอัลไซเมอร์ฮะแต่แต่แต่ยังความจำดีนะคะ
ไม่ได้แล้ว <laughs>
แล้วพอเสร็จเราก็ดูอยู่ใน YouTube ค่ะดู
ค่ะอืม
YouTube ดู YouTube ก็ปิดแปลงใหม่
นานไหมคะกว่าจะฝึกแล้วทำได้แต่ละใบเนี่ย
โอ้ก็ตั้งแต่ปีปีหก หกหกห้าหกสามอะหกสามอะ
อืม หกสามหกสี่
อ่าหกสี่หกห้าอ่า
หกห้าหกเจ็ด แสดงว่าเราจักสานมาสี่ปีแล้ว
ใช
ทุ่กคนทำได้หมดเหมือนกันไหมคะ
ได้ได้
ทำได้หมดเลยทั้งกลุ่ม
ทางทำได้แต่ไม่ฝีมือไม่เนี้ยบ
ไม่เนียบเท่ากัน
อ่าบอกตรงๆเลยไม่เนี้ยบเท่ากัน แต่อันนี้เนี้ยบค่ะ
อันนี้เนียบแสดงว่าเรามี
อันนี้เนี้ยบเออ
คิวซี
อ่ะ
ในกลุ่มผู้สูงอายุของเราไหมว่า สมมุติว่าเสร็จแล้วต้องมาดูก่อนว่าสวยงามพอที่จะเอาออกไปขายหรือเปล่า
ใช่ใช่
คุณย่าขาวทำหน้าที่นั้นหรือเปล่าคะ
ยายเป็นคนแบบต้นคิดแล้วก็คนออกไอเหมือนหาทุนสนับสนุนให้ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วพอเราได้ผลิตภัณฑ์ออกมาแล้ว
ทางการไฟฟ้า
เราเอาไปวางจำหน่ายที่ไหนยังไงบ้างคะย่าขาว
อ่า โอ้นี่ไงองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ยายนับถืออยู่วันนี้ยายก็ได้สวดมนต์แล้วก็สวดน้ำอุทิศให้ท่านในหลวง
ค่ะ
ว่าท่านได้รับรู้นะวันนี้ท่านได้ทำเปิดเขื่อนภูมิพล
ครบ หกสิบปี
หกสิบปีใช่แล้วพูดแล้วพูดขนลุกอ่ะแล้วยายยายได้แผ่เมตตาให้ท่านเพราะทางการไฟฟ้านี่แหละได้เงินสนับสนุนจากท่านเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเรานี่แหละค่ะเขื่อนภูมิพลแล้วออกบูธให้
ค่ะ อืม
ออกบูธให้อย่างเช่นสงกรานต์เนี่ยหนูเอ้ยขายดีมาก
อา ทุกเทศกาลเลย
เป็นหมื่นเลยเป็นหมื่นเป็นหมื่นสองหมื่น
อ้อ แล้วทำทันไหมคะ?
ทันทันค่ะทันทันเหมือนออกที่บนสันเขื่อนนะคะแล้วก็ออกที่บูธร้านร้านที่หนูขึ้นไปไหมที่ต้อนรับเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อ่านี่ต้อนรับอ่าแต่เราไม่ขึ้นไม่ขึ้นโอท็อปกับใคร
อืม
ขึ้นอยู่กับการไฟฟ้าเรานี่แหละค่ะ
ค่ะเพราะว่าการไฟฟ้าเองเหมือนกับช่วยตั้งแต่ต้นทางกับการที่มารวมกลุ่มกันช่วยเหลือปัจจัยต่างๆ
เออ ต้นทางเลย อ่า
รวมไปถึงการที่แนะนำแล้วก็หาโอกาสหาช่องทาง
ใช
ทำให้ก่ลุ่มผู้สูงอายุของที่นี่ได้มี่ช่องทางในการที่จะนำผลิตภัณฑ์ที่เราทำแล้วออกไปจำหน่ายสู่สายตาประชาชนด้วย
ใช ใช
ที่นี้ครบรอบ หกสิบ ปีเขื่อนภูมิพล คุณย่าขาวในฐานะที่เป็นคนที่อยู่ในการสนับสนุนของเขื่อนภูมิพล กฟผ.มาตลอด อยากจะส่งผ่านอะไรเป็นตัวแทนของกลุ่มผู้สูงอายุ ที่อยากจะบอกกับเขื่อนภูมิพลที่เนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีไหมคะ
โอ้ก็จะบอกว่าที่ได้ทำมายายก็จงรักภักดีของในหลวงที่ประทับใจที่สุดคือลูกหลานได้รับใช้ท่านอยู่ที่นี่สี่ห้าคนเลยค่ะเหมือนเหมือนดีใจอ่ะ
ค่ะ
เหมือนเหมือนได้รับใช้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดสี่ห้าคนลูกอยู่ในเขื่อนเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วที่ยายประทับใจที่สุดก็เหมือนว่าที่ยายทำมานี้มันเหมือนเศษองคุลีนิดเดียวของท่านในหลวงเราแต่ท่านในหลวงทำคนทั้งประเทศเราทำให้ผู้สูงอายุหรือว่าดูแลผู้สูงอายุมาจนถึงวาระได้ลาออกเมื่อปีที่แล้วนะหนูเป็นเวลาเจ็ดถึงสิบแปดปี เราภูมิใจที่สุดว่าเราได้รับใช้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
แล้วได้มาภูมิใจที่ว่าเราได้ทำภาคภูมิใจที่ว่าผลิตภัณฑ์ของเราได้ได้ติดโอท็อป
อืม
ถึงไม่ได้ไปไปถึงกรุงเทพหรือถึงไหนก็อยู่ในบริเวณเขื่อนเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ภูมิใจที่สุดเลยค่ะ
เราได้อยู่ในพื้นที่ของเราแล้วก็ได้ดึงคนมาเยี่ยมชมบ้านของเราแล้วเราก็มีของฝากที่เป็นฝีมือของคนในบ้านของเรา
อ่า ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ให้เขาได้ติดไม้ติดมือกลับไปด้วยสำหรับใครนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์หรือว่าสิน่ค้านะคะของกลุ่มผู้สูงอายุบ้านท่าปุย
ถูกเลยใช่ อ่า อ่าใช อ่า อ่า
ซึ่งเป็นคนในพื้นที่
ใช
แล้วก็เป็นฝีมือของกลุ่มผู้สูงอายุเลยนะคะสามารถที่จะติดตามได้นะคะที่เพจกลุ่มผู้สูงอายุบ้านท่าปุย
่ ผู้สูงอายุค่ะ อ่า
แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะ
อ่า
ศูนย์เก้า หก เก้า แปด สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ห้าติดต่อสอบถามได้เลยมาอุดหนุนกันได้นะคะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุบ้านท่าปุย
อ่า ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ไม่ไม่โดนหลอกเพราะว่าตอนนี้เขาเขาซื้อในในในนะมือถือในเพจเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ส่งสินค้าไปให้ถึงกรุงเทพเลยค่ะ
ค่ะ
อ่า
อ่าส่งของถึงที่แน่นอนนะคะ
อ่าถึงที่แน่นอนค่ะอ่า
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณย่าขาวมากเลยนะคะ
อ่า อ่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า อ่า
คุณผู้ชมคะและนี่คือเทปพิเศษนะคะของรายการ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ ที่ได้พาคุณผู้ชมออกนอกพื้นที่นะคะ มาอยู่ในเขื่อนภูมิพลที่เป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์ ของการครบรอบ หกสิบ ปี หก ทศวรรษเขื่อนภูมิพลแห่งนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่านี่คือการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่กับการมอบความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศ กับ หก ทศวรรษ หกสิบ ปีเขื่อนภูมิพล เขื่อนของพ่อเพื่อประชาชนทุกคนค่ะ